ภาพยนตร์เรื่อง ฮาวทู ทิ้งครับ ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอฮะเดินสาย เดินสายฉายในเทศกาลภาพยนตร์ต่างชาติ และก็ในต่างประเทศมาแล้วหลายที่ครับ แต่ล่าสุดผู้กำกับอย่างเต๋อ นวพล ก็ยังยิ้มออกอีกครั้งครับ เมื่อหนังกำลังจะได้ไปฉายที่ สองพันยี่สิบ BUSAN International Film Festival ครับ โดยในครั้งนี้ครับยังมีการออกแบบโปสเตอร์ใหม่นะฮะเพื่อให้เข้ากับกลิ่นอายของเทศกาลในครั้งนี้ ด้านผู้กำกับเนี่ยเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่หนังยังได้เข้าฉายตามเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติครับในหลากหลายประเทศท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ
จริงๆแล้วก็ดีใจเหมือนเดิมครับ เพราะว่าช่วงนี้จริงๆเหมือนมันได้ไปหลายเทศกาลเหมือนกัน เพราะตอนแรกเราคิดว่าพอมีโควิดอะไรเงี้ยคงไม่ได้ไปไหนแล้ว หรือว่ามันเทศกาลมันเขาอาจจะแคนเซิลหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าพอเนี่ยหลังช่วงหลังๆเนี่ยครับก็ประกาศกันแบบติดๆหลายๆที่เลย BUSAN ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันที่ ได้ฉายที่นี่เพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่เราคุ้นเคยนะ
ผู้จัดงานครับพี่เต๋อเขาจะมีมาตรการในการที่ให้เราเข้าร่วมงานผ่านซูมหรืออะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยังไม่ได้แบบแน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่เป็น คิว แอนด์ เอ ผ่าน Zoom หรือว่าบางอันเขาก็จะให้เราแบบเอ่อเหมือนอัดวิดีโอคลิปไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ในมุมของพี่เต๋อพี่เต๋อคิดว่าเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ BUSAN เนี่ยครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะมันทำให้คนไปร่วมงานหรือว่าเดินพรมแดงได้ไม่ค่อยได้เยอะพี่เต๋อคิดว่าความขลังของเทศกาลหนังเนี่ยจะลดลงไหมครับ
มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องพรมแดงเท่าไหร่ครับ มันไม่ได้เป็นอีเวนต์ใหญ่อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ในการที่หนังเล็กๆหรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้เป็น springboard ในการ พี อาร์ ไปสู่สิ่งอื่นๆมันก็จะทำได้ยากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่า
ฮาวทูทิ้งเนี่ยฉายมาในเทศกาลหนังก็หลายประเทศกระแสตอบรับของผู้ชมในเทศกาลหนังต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
โดยรวมผมคิดว่าดีนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าในกระบวนการของเทศกาลคือสมมติเราฉายเทศกาลหนึ่งเราสมมติว่ามันมัน work อะไรเงี้ยเขาก็จะมี เชิญไปต่อในที่ต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดมันได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ผมคิดว่าก็น่าจะโอเค
ครับ แสดงความยินดีกับพี่เต๋อด้วยนะครับที่หนังได้เข้าฉายในเทศกาลหนังนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณด้วยครับ
ครับขอบคุณพี่เต๋อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ